สวัสดีค่ะทุกท่านอาจารย์บีนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์บีมีเรื่องสนุกๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะคะแล้วก็จะนำมีดมาโชว์ให้ด้วย วันนี้นะคะจะเป็นตัวที่อาจารย์บีไม่เคยรีวิวเลยนะคะ แล้วก็บอกตามตรงว่ายังไม่เป็นกระแสเท่าไหร่ แต่วันนี้อาจารย์บีจะมาให้ดูแล้วบอกว่าทุกท่านที่ได้เห็นจะต้องหลงรักแบบอาจารย์บีแน่นอนและจะต้องเล่นแน่นอนรับประกันเลย นั่นก็คือตัว Ka-bar 1317 นะคะ ดูอันนี้นะคะ รูปทรงเป็นไงคะ คุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ คล้ายๆกับ 1217 ค่ะ แต่มีความแตกต่างอยู่และดูความน่ารักของเขาตรงนี้ค่ะ นี่ถึงเป็นที่มาของชื่อ Dog Head นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าโจรสลัดหัวหมานั่นเอง Dog Head Pirate นะคะ เหมือนโจรสลัดไหมคะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อน นี่เป็นรูปน้องหมานะคะ แล้วตรงนี้ก็มีปิดตาด้วย แล้วก็เป็นไขว้หัวกะโหลกนะคะ เท่มาก น่ารักมากนะคะ อันนี้คือเป็นการแต้มลงไปเลยนะคะ สวยมาก ส่วนตัวใบมีดนะคะ เดี๋ยวให้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยๆเล่าเกร็ดความรู้ให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแต้ม Dog Head เช่นกันนะคะ น่ารักค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Ka-Bar Only New York นะคะ ทุกอย่างนะคะ สัดส่วนนะคะ ใบมีดนะคะ แล้วก็วัสดุเหมือน Ka-Bar 1217 อันนี้คือรุ่น 1317 นะคะ ต่างกันที่ตรงนี้ค่ะ ตัว pommel ก็คือตัวท้ายนะคะ ถ้าเป็นตัว 1217 เนี่ย ตรงนี้จะไม่ยื่นออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์บีขอพูดที่ 1317 ก่อน เดี๋ยวหลาย ๆ ท่านจะงง อันนี้คือตัว 1317 นะคะ จะมี pommel ตรงนี้ที่ยื่นออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นการ์ดป้องกันมือได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คล้ายๆเห็นไหมคะ เรามองเงี้ยเหมือนกับหัวหมาไหมคะ ก็ยิ่งเป็นอะไรที่แสดงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็น Dog Head มากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตัวกันมือนะคะ ก็จะมีความกันได้อย่างดีมากนะคะ เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะไม่โดนมือเรา และด้านบนนะคะ กันด้านบนตรงนี้จะเล็กกว่าด้านล่าง มันทำให้เราสามารถที่จะใช้มือเนี่ยคุมขึ้นมาบนนี้ได้นะคะ สไลด์เฉือนแล่หรือขูดรูดอะไรก็ได้นะคะ ก็จะยิ่งถนัดมือมากกว่าตัว 1217 นะคะ ตัวนี้อาจารย์บีชอบค่ะ เป็นเหล็ก high carbon 1095 เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ขนาดใบ 7 นิ้วเหมือนกันนะคะ ด้ามก็ 5 นิ้วนะคะ แต่ก็เหมือนกันต่างกันที่กันที่กันมือนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวออกมา ซึ่งจะทำให้การใช้งานนะคะระมัดระวังได้ดีมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิม ส่วนด้านบนก็จะเล็กลงมานิดนึงทำให้เราทะมัดทะแมงมากขึ้นนะคะ จับท่านี้ได้ ถ้าเป็นตัว 1217 อาจจะจับยากนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีจะให้ดูนะคะ แล้วก็ตัว pommel ตรงท้ายเนี่ย มันก็จะมีความแข็งแรงหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราสามารถร้อยรูร้อยเชือกร้อยอะไรก็ได้นะคะ และตรงนี้ก็สามารถทุบได้นะคะ เขาทำมาเพื่อให้ทุบนะคะ เพื่อ มีด Ka-Bar 1317เนี่ยเป็นutility knife นะคะ เป็นมีดอรรถประโยชน์ ใช้ได้กับทุกๆงานได้กับทั่วๆไปนะคะ ส่วนมีดที่เป็น 1217 จะเป็น survival knife หรือว่าเป็น fighting knife นะคะ เป็นมีดเหมือนในเชิงยุทธวิธีนะคะ พวกนี้มันก็จะมีการแต้ม USMC ได้นะคะ ก็เป็นที่ยอมรับและในเชิงของการทหารนะคะ หรือที่เราเรียกว่ามีดดำรงชีพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 1317 นะคะ จะเป็นมีดอรรถประโยชน์นะคะ utility knife นะคะ เหล็กก็ดีค่ะ เนื้อดี โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคู่กัน ปลอกก็จะเป็นซองหนังเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเลยเห็นไหมสวยเนาะมันมีชอบมากเลยมันน่ารักมากนะคะ ซองชีสก็ made in Mexico นะคะ นี่นะคะกลิ่นหนังนี่หอมเลยกลิ่นหนังของแท้นะคะกลิ่นมีดของแท้นี่มันหอมจริงๆเลยนะคะ อาจารย์บีอยากให้ทุกท่านได้เล่นของแท้นะคะ เราจะรู้ว่ามันหอมค่ะ หอมของแท้ค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นสาวก Ka-Bar นะคะ ยังไม่มีตัวนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าไปสะสมกันเลยค่ะ น่ารักมากนะคะ ได้จับแล้วหลงรักเลยอะ่ะ ดูสิ น่ารัก นะคะ ตัวนี้ก็ราคาก็พอๆกันใกล้เคียงกันนะคะ ใครสนใจสามารถ สั่งซื้อได้เดี๋ยวอาจารย์บีให้ดูตัว 1217 นิดหนึ่งดูนะคะ ดูกัน 1217 นะคะ ข้างบนเห็นไหมคะว่าจะสูงข้างล่างก็จะสูงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีความเท่ากันเราจะจับง่ายยากเห็นไหมคะ แต่ถ้าตัวเป็น Dog Head เนี่ยข้างบนกันเขาจะนิดนึง ดูนะคะ ต่างกันนะคะ แล้วก็ตัว pommel 1217 จะไม่มีจะงอยออกมา จะเป็นกลมๆไปเลย ส่วนตัว Dog Head จะเป็นจะงอยออกมา ก็จะเหมือนหัวหมานะคะ แล้วก็มีหมุดตรงนี้เนี่ยก็เหมือนตาเลยนะคะ ก็น่ารักนะคะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างคล้ายคลึงกันหมด ต่างกันที่ตัวกันแล้วก็ตัว pommel ด้านท้ายแค่นั้นเองนะคะ ขนาดใบ การใช้เหล็กต่างๆเหมือนกันเลยนะคะ 1217 จะตี USMC นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Ka-Bar Ori New York ส่วน 1317 นะคะ Dog Head ก็จะเป็น โจรสลัดหัวหมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Ka-Bar Ori New York ค่ะ ใครสนใจบอกเลยว่า 2 รุ่นนี้ คิดว่ารุ่นนี้คงมีคนสะสมกันเยอะแล้วนะคะ แต่รุ่นนี้ควรเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าอยากจะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยคือ มันไอตรง Ka-Bar หัวหมาอย่างเงี้ยนะคะ มันมีที่มาที่ไปมีประวัติและมีตำนานนะคะ ยาวนานพอสมควรนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย สมัยก่อนที่ยังไม่ใช่ Ka-Bar นะคะ จะเป็นบริษัท แม่บริษัทแรกเนี่ยก็คือUnion Cutlery นะคะ บริษัท Union Cutlery เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตมีดเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็ผลิตมาเป็นที่นิยม แล้วก็ผลิตรุ่น Dog Head นะคะ เป็นที่นิยมในปี 1919 นะคะ ก็ผลิตมาเรื่อยๆเลย มีหลายมีดนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคำว่า Ka-Bar ติดนะคะ เพราะว่าบริษัท Ka-Bar ยังไม่เกิดขึ้น เป็น Union Cutlery อยู่นะคะ และหลังจากนั้นนะคะในปี 1923 นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนจาก Union Cutlery มาเป็น Ka-Bar นะคะ ทีนี้หลังจากเนี้ยตัวมีดเนี่ย ตัว Dog Head ก็จะเริ่มมีคำว่า Ka-Bar เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะเพราะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางรุ่นที่เหมือนกับ Union Cutlery แล้วก็มีบางรุ่นที่ไม่เหมือน ก็มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงมานะคะ ทีนี้น่ะพอมันมาเข้าในสู่ช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ความต้องการหรือความใช้มีดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ เขาก็ได้เขาเรียกว่า Ka-Bar เนี่ยเหมือนกับได้สัมปทานพูดง่ายๆเหมือนได้สัมปทานบอกเลยว่าฟังให้ดีนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์บีแบบอยากให้ทุกคนไปตามหาเลยนะอาจารย์บีคิดว่าจะต้องไปตามกันแน่นอน พอมาใน ยุคสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1942 นะคะ บริษัท Ka-Bar เนี่ยก็เหมือนกับได้สัมปทานมาในการผลิตมีดสมมติว่าเขาบอกว่าอ้าวผลิตไปสมมุตินะคะ10 ล้านเล่ม แน่นอนถ้าอาจารย์บีเป็น Ka-Bar ฉันก็ผลิตไม่ทันภายใน 3-4 เดือน นะคะเพราะว่าเขาต้องการใช้ไงคะเพราะมันเข้าสู่ช่วงสงครามนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องไปหาพันธมิตรเพื่อที่จะมาช่วยผลิตนะคะอาจารย์บีก็จะไปหาบริษัทกขคงและหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ Ka-Bar ไปหานั่นก็คือ Red Spade ใครเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะ Red Spade นะคะ Red Spade เนี่ยก็ได้รับการทาบทามจาก Ka-Bar ว่าเอ้ย Red Spade มาช่วยผลิตมีดให้ฉันหน่อย ซึ่งพิมพ์เขียวเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ Red Spade ก็โอเคไม่เสียหาย เพราะว่าไม่สนใจหรอกว่าจะตีตาว่าอะไร ไม่ต้องตี Red Spade ก็ได้ แต่ฉันได้เงินฉันเอานะคะเป็นอาจารย์บีจำบีก็เอานะคะก็ช่วยกันผลิตพิมพ์เขียวเดียวกัน pattern มีดเดียวกัน แต่ Red Spade ขออย่างหนึ่ง ไม่มีชื่อ Red Spade ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีสัญลักษณ์ของเขาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ นั่นคือการคาดแดง Red Spade เดี๋ยวอาจารย์บี อันนี้ไม่มีมีดนะคะ มันหายากมาก Red Spade อาจารย์บี ถ้าทุกท่านได้ฟังในคลิปนี้ก็คงจะได้ยินจากอาจารย์บีเป็นที่แรกแล้วกันนะคะ อาจารย์บีใช้คำว่า คอแดง มันเป็นมีดคอแดงแล้วกันนะคะ ถ้าใครเห็น Ka-Bar ทรง Ka-Bar หรือตี USMC เนี่ย และมีแถบแดงกั้นอยู่ตรงนี้นะ กั้นอยู่ตรงระหว่างกันเนี่ย คอแดงเนี่ยบอกเลยว่ามาจาก Red Space นะคะ Red Space ก็ช่วยผลิตนะคะ แต่ก็ตีในนามของ Ka-Bar ไป แล้วก็ USMC นะคะ อาจารย์บีก็จะเรียกคอแดง ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้ว หายากมาก เพราะมันอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเพราะมันจะคาบเกี่ยวกันนะคะ Red Space ก็เลยช่วยผลิต พอผลิตไปผลิตมาก็โอเคผ่านช่วงเวลาไป Ka-Bar นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นต่างๆ มากมายนะคะ ก็เลยเปลี่ยนบริษัท อาจารย์บี อาจจะเปลี่ยนคือยกเลิกทุกรายการผลิตของ Ka-Bar เดิม เปลี่ยนโฉมใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนผู้บริหารใหม่หรือเปลี่ยนเจ้าของใหม่หรือเปล่านะคะ แต่เปลี่ยนใหม่ในปี 1977 ยกเลิกทุกออเดอร์การผลิต ยกเลิกทุกแบบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Ka-Bar ยุคใหม่ก็คือ Union Cutlery Ka-Bar อันนี้เขายังเป็นเหมือนกับเครือเดียวกันเจ้าเดียวกัน แต่พอมาเป็น Ka-Bar ยุคใหม่ยุคที่3เนี่ย ยุคที่ถือว่าเป็น Ka-Bar ที่2 แต่ก็คืออยู่ในรุ่นที่3เนี่ย ไม่ใช่ Union Cutlery แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับ2อันนี้แล้ว เหมือนกับเป็นผู้ผลิตใหม่เป็นเจ้าใหม่ เป็นผู้ถือหุ้นใหม่ ไม่รู้แหละ ยกเลิกรายการผลิตแบบเดิมไปหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น Ka-Bar โฉมใหม่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็ได้นำมีดรุ่น Dog Head อยู่2รุ่นนะคะ กลับมาขายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนารูปแบบของ Dog Head นะคะ เกิดขึ้นมาเป็นรุ่นต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นที่นิยมนะคะ ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปที่ Red Space Red Space ในช่วงนั้นเนี่ย Dog Head หลังจากผลิตมีดให้กับทางกองทัพและ ให้กับทาง Ka-Bar และKa-Bar ก็รู้สึกเฮ้ยมันมีตัวไอ้ Dog Head เนี่ยแหละ มันเป็นที่นิยมตั้งแต่ Union Cutlery แล้ว ช่วยผลิตหน่อยนะคะRed Space บอกโอ้ได้สิไม่มีปัญหา แต่ฉันก็ขอเหมือนเดิมนะ ขอให้มีแถบของฉัน คาดไปเหมือนเดิม นั่นก็คือคอแดงของฉันนั่นเองนะคะ แล้วก็ปั๊มหัวหมาลงไปนะคะ แต่ในยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า ทางกองทัพเนี่ยยังไม่อนุญาตนะคะให้กับทาง Ka-Bar เนี่ยแต้มคำว่า USMC เพราะมันเป็นช่วงเริ่มแรกที่เพิ่งเริ่มผลิตเนี่ย ยังไม่อนุญาตให้ใช้นะคะ เพราะว่ายังไม่เป็นที่ยอมรับ เขาเรียกว่าต้องสร้างเครดิตอะค่ะ คนมันต้องสร้างเครดิตกันก่อน เขาก็เลยได้จะแต้มหัวหมาลงไปนะคะ จะแต้มหัวหมาลงไป แบบนี้นะคะ หรืออาจจะเปลี่ยน มันจะไม่ใช่สัญลักษณ์แบบนี้ด้วย อันนี้มาเปลี่ยนแปลงใหม่และดัดแปลงใหม่ ก็ถือว่ามีสแตมป์หัวหมาลงไปนั่นเองนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเวลาผ่านล่วงเลยมาทางกองทัพเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยก็โอเคเฮ้ย Ka-Bar มันก็คือมาตรฐานในการผลิตให้กองทัพทหารก็ได้ใช้จริงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย อนุญาตแล้วกันเหมือนกับเป็นสิทธิพิเศษ ให้คุณสามารถสแตมป์คำว่า USMC ลงไปได้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นที่รู้กัน และหลังจากนั้นเนี่ยที่ Ka-Bar มาให้ Red Space ช่วยผลิตไอตัวรุ่น Head Dog เนี่ยนะคะ อุ้ยพูดผิด Dog Head นะคะขอโทษทีให้ผลิตรุ่น Dog Head เนี่ยเพราะว่า ประชาชนอยากใช้นะคะจะให้ประชาชน ไปซื้อมีดจากยุโรปมันก็แพงค่ะแพงเป็นเท่าตัวเลย ก็เลยโอเคผลิตเป็นในนามของอเมริกานะคะเป็นในนามของพวกเขาเลยแล้วก็มันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าอาจารย์บีเล่าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะผู้รู้หรือใครต่างๆนะคะก็สามารถไปทำคลิปเป็นองค์ความรู้เสริมให้กับท่านผู้ชมได้เพิ่มได้อีกนะคะไปทำคลิปของท่านได้เองเลยก็จะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์บีก็มาเล่าแชร์เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมรับฟังแล้วก็มันจะสนุกมากเลยในการที่พอเรารู้ประวัติความเป็นมาแล้วเฮ้ยตัวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะมันมีประวัติมาไงแล้วมันจะรู้สึกน่าสะสมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะเราได้เห็นว่ามีดเนี่ยมันมีคุณค่ายังไงเพราะฉะนั้น Dog Head เนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานก่อนที่ Ka-Bar จะก่อกำเนิดเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่ารีบสะสมเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะแนะนำเลยค่ะแล้วมันน่ารักมากนะคะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและติดตามกัน ท่านใดนะคะสนใจมีดตัวไหนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 092-905-5947 นะคะอาจารย์บีดูแลทุกท่านนะคะด้วยความเต็มใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ทุกท่านที่สั่งมีดอาจารย์บีไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะราคาสมเหตุสมผลนะคะแล้วก็ได้ของแท้ 100% แน่นอนค่ะทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามกันสวัสดีค่ะ